บ๊วย เชษฐวุฒิประกาศข่าวเศร้าอำลารายการช่องส่องผีหลังทำมานาน สาม ปี เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านของบ๊วย เชษฐวุฒิได้ทำรายการช่องส่องผีอยู่กับอาจารย์เรนนี่ทางช่อง YouTube The Real Ghost ช่องส่องผีมานาน สาม ปี โดยเริ่มออนแอร์ครั้งแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสอง ซึ่งล่าสุดทางด้านของบ๊วย เชษฐวุฒิได้แจ้งว่าเตรียมปิดรายการช่องส่องผีหลังทำรายการมานานกว่า สาม ปี ส่วนสาเหตุในการปิดครั้งนี้เนื่องจากภารกิจที่ได้ตั้งใจทำไว้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็คือการสร้างพญายมราชทั้งสี่ภาคทั่วประเทศไทย อีกทั้งทางด้านของบ๊วย เชษฐวุฒิยังได้กล่าวอีกว่าอาจารย์เรนนี่ คุณกฤษรวมถึงทีมงานคนอื่นๆ ก็ตั้งใจจะบวช ส่วนตัวเองต้องดูภารกิจว่าจะติดอะไรหรือไม่ หากไม่ก็จะบวชอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ